สวัสดีค่ะพบกับ Jarukan channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukan channel ก็จะชวนทำอาหารเจนะคะ เพราะว่าเนื่องอยู่ในช่วงนี้อยู่ในเทศกาลกินเจค่ะ ไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมของเราเลยค่ะ วันนี้เราจะทำ ผัดต้นทานตะวันปลาหมึกเจค่ะ ง่ายๆกันเลยค่ะนะคะวัตถุดิบของเราก็จะมีโปรตีนเกษตรที่เป็นเม็ดๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะนะคะ แล้วก็ต้นอ่อนทานตะวันแบบนี้เลยค่ะนะคะซีอิ๊วขาวเจค่ะแล้วก็ปลาหมึกเจค่ะ เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ง่ายๆกันเลยนะคะ ลดเนื้อสัตว์นะคะ เพื่อที่เราจะได้บุญไปด้วยกันค่ะ เราจะไม่ใส่หอมไม่ใส่กระเทียมแต่อย่างใดนะคะ เราจะปลาหมึกลงไปผัดค่ะ
ผัดอันนี้ให้หน่อยดิ
อะไร ได้ แล้วก็โปรตีนเกษตรค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ให้ ตามด้วยต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยุบนะคะ ต้องมีตัวช่วยค่ะ นี่นะคะ เราก็ผัดง่ายๆนะคะ ไม่ต้องปรุงแต่งมากนะคะ <laughs> แต่เราก็มีปลาหมึกเจนะคะ ที่เขาทำมาขายนะคะ เราก็นำมาทานนะคะ แบบนี้เลย กับต้นอ่อนทานตะวันแบบนี้นะคะ เขาแค่ผัดสลบๆนิดหน่อยเขาก็จะอร่อยแล้วค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เราชิมด้วยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ตัวนี้เค็มมากเค็มน้อยหรือหวานมากหวานน้อยก็ ทำกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ ผัดให้สลบอีกหน่อยนะคะ เท่านี้นะคะ ต้นอ่อนทานตะวันผัดปลาหมึกเจของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นไอเดียง่ายๆนะคะสำหรับใครไม่รู้ว่าจะทานอาหารเจอะไรก็นะคะทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำมันนะคะ เราก็เอาปลาหมึก เอ้ยขอโทษค่ะ เราก็เอาต้นอ่อนทานตะวันตัวนี้นะคะ ไปลวกนะคะ แล้วเอามายำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำให้ดูนะคะ ทานเจง่ายๆ ได้บุญด้วยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟแล้วก็จัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปทานกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ทานตะวันผัดปลาหมึกเจค่ะ โปรตีนเกษตรค่ะ